โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองคูโบต้าสามสูบนะครับ D หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้านะครับ อ่าดูสภาพเครื่องสวยๆเลยนะ นี่ร้านเราติดรองน้ำไปทุกตัวนะครับอ่าไม่ต้องเป็นห่วง นี่ดูลูกปืนปั๊มน้ำแน่นๆเลยนะครับ อ่า อันนี้เรา ใส่มูเล่หนาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าดูอันนี้ไหมเทียบไหม ไม่เทียบเนาะโอเค อ่า เดี๋ยวลองฟังเสียงเลยไป อ่า อ่าดูน้ำมันเครื่องขึ้นยังกันอย่างนี้นะครับ อ่า อ่าเครื่องเร่งดีไม่มีสะดุดนะครับอ่าดูดูครับ อ่าย้อนจับได้หน่อย อ่าดูไม่มีน้ำมันดำสักหนึ่งน็อตนะครับอ่า อ่าดู อ่าดูท่อระบายครับ ไม่มีควันขึ้นไม่มีโชยนะครับ อ่าโอเค โอ้แรงอัดแรงเบี่ยงดีไป